สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับครับมาสู่งวดนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย คลิปนี้เราจะมาดูสูตรเด็ดๆของเราครับโค้งสุดท้ายครับ สามตัวบนครับสถิติถูกหกงวดติดนะครับเราจะเฟ้นหาสามตัวบนกัน ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองไปดูกันครับว่าเรามีสูตรเด็ดๆอะไรมาฝากกันบ้างสำหรับคลิปนี้ เราจะย้อนหลังไปคำนวณสักห้างวดนะครับสถิติมันหกงวดแต่เราจะย้อนไปสักแค่ห้างวด เพื่อที่จะเฟ้นหาสามตัวบนครับดูว่าวิธีการคำนวณกับสถิติผลลัพธ์ของมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน สูตรเราใช้ดังนี้ครับเราจะใช้หลักหน่วยล่างคือเลขแปด บวกกับหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองคือเลขสี่ ผลรวมตัวนี้คือสิบเจ็ดครับไปบวกศูนย์คงที่ตัวแรกได้เป็นสิบเจ็ดเอาแค่หลักหน่วยครับ ได้เป็นเลขเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองคงที่เป็นสิบเก้าเอาเลขเก้าครับสิบเจ็ดบวกสามคงที่เป็นยี่สิบจะเอาเลขศูนย์ สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดเอาเลขหนึ่งแล้วก็สิบเจ็ดบวกหกคงที่ได้ยี่สิบสามได้เลขสามครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามมาดูครับว่าห้าผลลัพธ์ห้าตัวนี้จะเข้ามาครบสามตำแหน่งสามตัวบนหรือเปล่าของงวดต่อไป ผลการออกสลากครับสิบหกพฤศจิกายนเลขสามตัวบนออกอะไรครับเก้าศูนย์สาม มีเก้ามีศูนย์มีสามถูกต้องครบสามตัวบนนี้แหละครับสูตรของเราครับโค้งสุดท้ายสามตัวบน วิธีการคำนวณตามนี้แหละครับ งั้นเรามาดูงวดต่อไปนะครับว่าจะมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนต่อเนื่องเลยครับเราจะได้เป็นเลขดังนี้ครับเราจะได้เป็นเลขหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดครับบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ บวกศูนย์คงที่ได้เป็นเลขสี่ครับบวกสองคงที่ได้เป็นเลขหกบวกสามคงที่ได้เป็นเลขเจ็ดบวกสี่คงที่ได้เลขแปดบวกหกคงที่ได้เป็นเลขศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ ผลการออกสลากครับหนึ่งธันวาคมศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์มีแปดครับมีสี่มีศูนย์ครบสามตัวบนนี่แหละครับสามตัวบนของเรา มาดูงวดต่อไปเลยครับยังไม่ผิดพลาดเราจะได้เป็นเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกครับ บวกหกเป็นยี่สิบสอง บวกศูนย์คงที่ได้เป็นเลขสองครับบวกสองคงที่ได้เลขสี่บวกสามคงที่ได้เลขห้าบวกสี่คงที่ได้เลขหกบวกหกคงที่ได้เลขแปด สอง สี่ ห้า หก แปด ผลการออกสลากครับงวดต่อมาออกอะไรครับห้า หก สี่ มีห้ามีหกมีสี่ครบสามตัวบนเรียบร้อยครับถูกต้อง ดูงวดต่อไปนะครับเราจะได้เป็นเลขสองบวกสามเป็นห้าครับบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์คงที่ได้เลขสี่ครับบวกสองได้เลขหกบวกสามคงที่ได้เลขเจ็ดบวกสี่คงที่ได้เลขแปดบวกหกคงที่ได้เลขศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ ผลการออกสลากครับงวดต่อมาเลขที่ออกออกอะไรครับเจ็ด สาม ห้า แปด หก เจ็ด มีแปดมีหกมีเจ็ดครบสามตัวบนถูกต้องครับ มาถึงงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราได้เป็นเลขสองบวกเจ็ดเป็นเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับ บวกศูนย์คงที่ได้เลขเจ็ดครับบวกสองคงที่ได้เลขเก้าบวกสามคงที่ได้เลขศูนย์บวกสี่คงที่ได้เลขหนึ่งบวกหกคงที่ได้เลขสาม เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม ผลการออกสลากครับสิบเจ็ดมกราคมงวดที่ผ่านมาล่าสุดรางวัลที่หนึ่งครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้ามีศูนย์มีเจ็ดมีเก้าครบสามตัวบนถูกต้องครับ ก็เป็นอันว่าเราจะใช้สูตรนี้ครับมาคำนวณหาสามตัวบนของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หน่วยล่างครับเลขห้า ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหก สิบสามตัวท้ายครั้งที่สองเลขสองผลรวมคือสิบสาม บวกศูนย์คงที่ตัวแรกได้เลขสามบวกสองคงที่ได้เลขห้าบวกสามคงที่ได้เลขหกบวกสี่คงที่ได้เลขเจ็ดแล้วก็บวกหกคงที่ได้เลขเก้าเอาละครับ ห้าตัวหลักของเรานะครับในสามตัวบน สาม ห้า หก เจ็ด เก้าเดี๋ยวเราย้อนไปดูสักรอบครับ งวดแรกครับเราได้เป็นเลขนี้นะครับเจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามออกอะไรครับออกศูนย์ เก้า ศูนย์ สามเรียบร้อยครับสามตัวบนถูกต้องครับ ต่อมาเราคำนวณได้สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ ออกแปด สี่ ศูนย์ครับมีแปดมีสี่มีศูนย์ถูกต้องครับ คำนวณได้สอง สี่ ห้า หก แปด ออกห้า หก สี่มีห้ามีหกมีสี่ถูกต้องครับ คำนวณได้สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ ออกแปด หก เจ็ดครับมีแปดมีหกมีเจ็ดถูกต้องครับ งวดที่ผ่านมาล่าสุดคำนวณได้เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามครับออกศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้าเรียบร้อยครับถูกต้อง งวดที่จะถึงครับได้เป็นสาม ห้า หก เจ็ด เก้าครับ โอเคครับก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของท่านนะครับผมเพียงคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อช่วยเป็นแนวทางและ ช่วยท่านในการตัดสินใจครับ อย่าลืมครับเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ